สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับพี่ป้อมนะครับได้เอารถ Ford Ranger นะครับเข้ามาทำการแดม ซับเสียงนะครับด้วยแผ่นแดม Data System นะครับเข้ามาติดฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับแล้วก็ทำการติดลำโพง Morel นะครับ Tempo ทู Way หกศูนย์สอง นะครับแล้วก็ หกศูนย์สอง lntegra นะครับ แล้วก็ซ้ำด้วย bass box นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ทำการแดมเก็บเสียงนะครับ แล้วก็ แผ่นแดม Data System นะครับก็ช่วยซับเสียงแล้วก็ซับกลิ่นในตัวนะครับเพราะเราเอาแผ่น พี วี ซี ที่แตกเหม็นอับชื้นออกนะครับรถพี่เขายังไม่ได้เหม็นมากนะครับแต่ถือว่าโชคดีนะครับที่มาทำเครื่องเสียงแล้วก็เอา แผ่นแดมเข้าไปติดแทนเลยนะครับนี่นะฮะแดมประตูนอกในนะครับด้วยแผ่นแดม Data System ให้ความเงียบเต็มที่ความเย็นเต็มร้อยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่เสร็จทุกอย่างเลยนะครับ และนี่นะครับ นี่นะครับเราได้รื้อตู้ออกแล้วนะครับคานออกแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับที่บอกว่า อ่าเขาไม่มีกลิ่นนะฮะนี่นะฮะดูนะฮะ แตกหลุดลุ่ยอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะนี่นะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ดูนะครับนี่นะฮะ นะฮะ แตกนะครับนี่นะฮะ กดไปกำลังจะแล้วนะครับคันนี้ดูนะครับมีกลิ่นของเชื้อราด้วยนะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา จะมาถอดตู้ออกไปล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ อุดรู ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ปิดไปเลยนะครับถ้าลูกค้าต้องการปิดแล้วก็แดมประตูนอกในด้วยนะครับด้วยแผ่นแดม Data System นะครับคันนี้ไม่ได้เข้ามาแก้ กลิ่นนะครับแต่เราต้องรื้อแผ่นนี้ออกเพื่อที่จะทำการแดม อ่าเพื่อให้เสียงรถคันนี้เงียบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ ตอนนี้เราได้รื้อ พรมออกแล้วนะครับนะฮะรื้อแผ่น พี วี ซี ที่ แปะอยู่ออกแล้วนะครับแล้วเราทำการแดมด้วยแผ่นแดม Data System นะครับจนมาถึงที่พักเท้าตรงนี้นะครับแล้วก็แดมประตูนะครับนอกในนะครับนะฮะแดมประตูนอกในนะฮะ เพื่อซับเสียงนะครับกันความร้อนได้ถึงสองร้อยองศานะครับแล้วก็ ซับเสียงได้ ดีมากๆนะครับจากห้องเครื่องเข้าห้องโดยสารนะครับแล้วความร้อนจากห้องเครื่องเข้าห้องโดยสารก็จะเงียบ นะฮะแล้วก็จะเย็นนะครับนะฮะแถมแดมประตูนะครับลมที่พัดผ่านนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้สีกับเหล็กได้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่แดมเสร็จเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการแดม ในคอนโซลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราแดมหมดเลยนะครับเหลืออีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการแดมประตูนอกในนะครับทั้งสี่บานนะครับแล้วก็ทำการเดิน ลำโพง bass box นะครับเดินสายใหม่นะครับ street wire นะครับ นี่นะฮะ เป็นงานระบบนะครับที่ต้องใช้ความละเอียดนะครับหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับกำลังทำการ เก็บแดม เก็บรายละเอียดนะครับ และนี่นะครับเราจะทำการรื้อโฟมที่เป็นกันน้ำอย่างนี้ออกนะครับนะครับนี่ครับลำโพงเดิมกับรถนะครับเป็นกระดาษนะครับ เป็นแค่กระดาษบางๆนะครับ นี่นะฮะ คู่หลังก็เช่นกันนะครับ เป็นแค่กระดาษบางๆนะครับ นะฮะเราจะไม่ใช้ไม้นะครับเป็นยางรองอ่า รองลำโพงนะครับเราจะใช้ยางอย่างดีนะครับรองลำโพงนะครับจะไม่มีความชื้น เลยนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ นี่นะครับคือการแดมด้านในก่อนนะครับนี่นะฮะ แดมเต็มแผ่นด้านในนะครับเพื่อที่จะ ซับเสียงจาก ลมที่สีจากภายนอกนะครับแล้วก็มาแดมด้านในนี้อีกนะครับ นี่นะครับ เราจะทำการแดมด้านในให้สนิทเลยนะครับแล้วก็ มาแดม ด้านนอกนะครับ นี่นะครับ ปึกๆเลยนะครับกับอันนี้นะครับยังไม่ได้แดมนะครับ ต่างกันเลยนะครับ แล้ว Ford Ranger Wildtrak ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแดม ทำให้ภายในรถเงียบนะครับเพื่อติดเครื่องเสียงลำโพง Morel นะครับ Tempo two way หกศูนย์สอง นะครับ คู่หน้านะครับแล้วก็ morel หกศูนย์สอง lntegra นะครับคู่หลังนะครับนี่คือการแดมนอกในนะครับเสียงภายในรถก็จะเงียบมากๆเลยครับสิ่งที่สำคัญนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือได้แก้กลิ่นเหม็นอับชื้นภายในตัวเลยนะครับเพื่อเอา พี วี ซี ตัวนี้ออกนะครับที่เขาเห็นมาว่าเรารื้ออย่างนี้ออกมาแล้วก็แดมเพื่อให้เสียงเงียบนะครับซับ กลิ่นนะครับนะฮะด้วยการ เปลี่ยนเป็น แผ่นแดม Data System นะครับให้ความเงียบเต็มที่ความเย็นเต็มร้อยนะครับนี่นะฮะเราก็ได้ทำการ แดมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ห้องโดยสารก็จะเงียบและเย็นขึ้นนะครับนี่นะครับคู่หลังก็เป็น Morel นะครับ Integra หกศูนย์สอง นะครับ ส่วนคู่หน้านะครับเป็น morel นะครับ Tempo ทู เว หกศูนย์สอง นะครับนี่นะครับ เป็นของอิสราเอลนะครับซึ่งทำให้เสียงมีมิตินะครับ เบสก็ลอยนะครับ แล้วทำการใส่ด้วย bass box เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับ Image Box นะครับตัวนี้ให้ขุมพลังไว้ใต้เบาะนะครับ ได้ออกมาเป็นลูกเลยนะครับนี่นะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการขึ้นคอนโซลแล้วอบโอโซนฆ่าเชื้อแบคทีเรียกันเลยนะครับ ทำการล้างตู้ให้กับท่านลูกค้าด้วยนะครับนี่นะฮะ ผ่าตู้ออกมาล้างแว็กเติมน้ำยาให้ใหม่นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาชมกันนะครับ แล้ว Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้ที่เข้ามาทำการแดมซับเสียงนะครับแล้วก็แก้กลิ่นเหม็นอับไปในตัวนะครับแล้วก็มาใส่ลำโพง morel นะครับ Tempo ทู way หกศูนย์สอง คู่หน้านะครับแล้วก็คู่หลัง อ่า morel นะครับหกศูนย์สอง Integra นะครับ แล้วก็ใส่ MTX-IMAGE Box นะครับ Bass Box นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้กำลังจะอบโอโซนฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ และนี่นะครับไฟหน้าปัดก็ไม่มีโชว์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ารูปหมดนะครับนี่นะฮะกำลังจะทำการ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโควิดนะครับ นี่นะครับคือการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับฆ่าเชื้อโควิดด้วยไฟตอนทรายและเบนไซออนนะครับเราจะทำการอย่างนี้นะครับทั้งหมดสิบรอบนะครับนี่นะฮะคือการทำงานของร้านถาวรออโต้ช็อปคันนี้เข้ามาใส่ลำโพง morel นะครับ Tempo นะครับ ทู เว หกศูนย์สองนะครับคู่หลังเป็น หกศูนย์สอง Integra นะครับนะฮะแล้วก็ตามด้วย bass box ใต้เบาะนี้นะครับ MTX-IMAGE Box นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ตามด้วยการติดฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับรถคันนี้เสียงจะเงียบมากเลยนะครับดูนะครับ ขับตรงนี้นะครับต่างกัน ต่างกันมากนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปนะครับเข้ามาแดม ตั้งแต่คอนโซลจนถึงที่พักเท้าแล้วก็ประตูสี่บานนะครับนอกในนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการอบโอโซนฆ่าเชื้อแบคทีเรีย นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับเพจถาวรออโต้ชอปแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok แล้วก็เพจถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ